หรอกค่ะ อยากอวดค่ะ สวยมาก สวยอีหลีค่ะ งามอีหลีเนาะค่ะเนาะ แสงตะวันกำลังตกดิน สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้แม่บ้านได้เวลาลงดอกไม้สีม่วง Purple Island น้องณลินขอ Purple Island อยู่หม่องนี้นะคะ ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ สีม่วงเนี่ยค่ะ นี่แม่บ้านก็ได้ลงให้น้องแล้วค่ะ สามจุดเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูค่ะ ดอกเนี่ยค่ะ บาน เริ่มจะบานเต็มที่แล้วก็แม่บ้านก็ลงจุดนี้จุดหนึ่งค่ะ ดอกสีส้มๆเนี่ยค่ะ แม่บ้านเอามาลงจุดนี้ น้องณลินบอกให้ลงหม่องเดียวกัน แต่ว่าที่มันเต็มแม่บ้านต้องขยายค่ะ แม่บ้านเลยเอามาลงจุดนี้ค่ะ ดูต้นเชอร์รี่ค่ะ แตกผลิใบออกมางามมากค่ะ เพาะด้วยเมล็ดพันธุ์นะคะ ต้นเชอร์รี่ค่ะ เพาะปีที่แล้วสามต้นค่ะ สวยอะ ได้เวลาเอาต้นเชอร์รี่ลงดินแล้วนะคะ วันนี้ เอาลงจุดนี้ค่ะ โอ้ยล้ม ต้นแรกที่แม่บ้านลงให้น้องณลิน นี่ค่ะ แม่บ้านขุดดิน จะลงต้นเชอร์รี่ที่ได้มานี่นะคะ เพื่อนๆค่ะเนี่ย ตัวช่วยของแม่บ้าน วันนี้อากาศร้อนดีมากค่ะ ณลินไม่อยู่นะคะ ณลินไปโรงเรียนค่ะ แม่บ้านก็เลยถือโอกาสเอาดอกไม้ลงดินค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศสุดยอดของการทำสวนค่ะ ก็ลงได้เฉพาะช่วงที่ทนความหนาวได้นะคะ เดือนหน้าถึงจะเป็นฤดูกาลปลูกผักจริงๆจังๆค่ะ นี่ต้นเชอร์รี่ โชว์แล้วโชว์อีก เพราะว่าภูมิใจมากค่ะ โตสวยเลย โตยุ่ง โตยุ่งเนี่ย นี่ค่ะ ต้นเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่ ได้เวลาลงเอา ได้เวลาลงดินแล้วค่ะ เอาลงดินแล้วค่ะ มันก็จะยกต้นเลยนะคะ ท่านคะ ยกต้นเลยค่ะ นี่ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ลงเลยค่ะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ง่ายๆค่ะ ต้นไม่ค่อยหนักค่ะ สงสัยเขาต่อกิ่งมาค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เดี๋ยวนะคะ ช่วย นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กลบดินก่อนค่ะ ลงต้นเชอร์รี่เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ป้าๆขึ้นไปบนเขานั่นค่ะ เห็นไหม ต้นดอกไม้สีชมพูไปแลบไปแลบนะคะ เดินขึ้นเขานี่ค่ะ เขาก็มีอยู่สองลูกนี่แหละค่ะ ลูกแรกก็คือจุดนี้ค่ะ มีต้นกุหลาบอยู่บนเนี่ยค่ะ กุหลาบ นี่ เดี๋ยวก็ได้เชยชมนะคะ กุหลาบแล้วก็ปะค่ะ ปีนขึ้นไปอีก เขาลูกสุดท้ายไปดู ดอกไม้สีชมพูนั่นเบิร์นเต็มที่แล้ว บานเต็มที่แล้ว เนี่ยทางเดินค่ะ ความสุข โอ้ย ชีวิตริมรั้วของแม่ปางนี่สุขใจอีหลี สุขใจจริงๆเลย ใช่ไหมกุ๊กกี้ ขึ้นมาบนยอดเขานี่ก็ได้ดูวิวสุดยอดสุดใจจริงๆนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ โอ้ย แม่นหยังหรอคะ ประมาณนี้แหละค่ะ มีที่ให้เราได้เดินได้ปลูก ได้ดูได้ชม ก็จะสุขใจประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะดูค่ะ บานเต็มที่แล้ว บานเต็มที่แล้ว ก็จำชื่อดอกไม้ไม่ได้หรอกค่ะ แม่บ้านจำบ่ค่อยเก่งค่ะเดี๋ยวนี้สมองแก่เฒ่าแล้วจำบ่ค่อยเก่งค่ะ แต่ก่อนนี่จำได้อยู่เดี๋ยวนี้จำไม่ได้แล้วค่ะ สวยมันบ่ค่ะหลักล้านเลยวิวนี่โอ้ยเนาะค่ะเนาะดูค่ะ ดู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 ดอกไม้หน้าบ้านเพื่อนบ้านกับบานเต็มที่แล้วค่ะบรรยากาศริมรั้วบ้าน ดีมักย่างคัก ดีอีหลี ดอกไม้ป่าก็เริ่มบานแล้วนะคะ สีขาวๆนั่นคือดอกไม้ป่านะคะเพื่อนๆสวนกำลังแล้วค่ะทำสวนกำลังแล้ว อยากอวดค่ะบ่แม่นหยังหรอกค่ะ อยากอวดค่ะ สวยมาก สวยอีหลีค่ะ งามอีหลีเนาะค่ะเนาะดอกใหญ่ด้วย เห็นไหม ดอกใหญ่ด้วย ใหญ่มาก บรรยากาศยามเย็นดูตะวันตกดิน ช่วงทุ่ม 47 นาที 1 ทุ่ม 47 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสวยงามมากเลยโนเลียค่ะ ดูแมกโนเลีย Stay girl stay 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 โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ตะวันกำลังตกดินกับแมกโนเลียดอกใหญ่ๆอัพหนอ หนอ โอ้ยสวยงามมากเลย แสงตะวันกำลังตกดิน ช่วงทุ่ม 50 Yeah, this week, darling, too long. อุ้ยงามนะคะเนาะแสงตะวัน งามคัก งามอีหลีงามอีหลอ งามได้ใจอีหลีอุ้ยแสงตะวัน แสงตะวัน sunset งามคักไร Daddy What you think, honey? Look. วันนี้แสงตะวันตกดินสวยงามมากเลยค่ะนั่นน่ะสุดยอดนะคะเนาะงามงาม งามอีหลี งามอีหลอ ทำสวนเหนื่อยๆตะวันตกดินให้เราได้เดินได้ชมแบบนี้ก็สุขใจอีหลีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สุขใจมาก อีกหน่อยกุหลาบเนี่ยบานเนาะค่ะเนาะ กุหลาบเนี่ยบาน กุหลาบเนี่ยค่ะ ดูแสงตะวันส่อน โอ้ย สุดยอด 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 อลังการงาน อลังการงานสร้างว่าสันโอ้ยน้องเพื่อนๆที่รักค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หน้าบ้านจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะแพนโทรศัพท์กล้องให้ดู นี่ค่ะหน้าบ้านนี่เลยค่ะ นี่ หน้าบ้าน หน้าบ้านบ่ได้โกหก กุกกี้ come see mommy กุกกี้ เข้าบ้านแล้วยุงค่ะ พออากาศร้อนยุงก็ออกค่ะ ยุงเยอะค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน ยุงจริง ๆ ค่ะ โอ้ยแต่วันนี้ค่ะ แสงตะวันยังทันได้ลับขอบฟ้านี่ค่ะ สวยมากค่ะ เข้าบ้าน ดอกไม้ ดอกไม้สีสันสวยงามเลย นะคะ กับภาพบรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ สวยแม่นปะคะ ทยอยบูม ทยอยบานให้เราได้เชยชมค่ะ ขึ้นไปทางนี้กันเนี่ยค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ เอาภาพบรรยากาศแสงตะวันกำลังตกดินกับดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะ